สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวจักรยาน
วันนี้เรา ไฟฟ้า
เราสั่งมาสามคันสามสี
ถูกต้อง
แต่ไม่รู้ว่ากล่องเป็นสีไหน
ใช่
เราจะสุ่ม
<laughs> แต่เขาบอกมีสามสีเลยนะ
เป็น ใช่ เป็นจักรยานพับได้รุ่นพับได้
ใช่ รุ่นนี้พับได้ค่ะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีด้วยทั่วประเทศ
มาดูกล่องแรก
คันประมาณนี้ประมาณกี่เมตรเนี่ย เท่าเข่า เท่าเข่าพี่บาสได้ แต่มันเป็นคันผู้ใหญ่นะคะ ไม่ใช่ของเด็กนะ แต่เด็กก็ขับได้อยู่เนาะ
กล่องแรกสีอะไร
สีดำปะ ไม่เบาะดำเฉย
เบาะ เบาะอย่างดีเลย
สีแดง
เบาะมีสปริงด้วย มามีสปริง มีสปริง สีแดง
อันนี้สีแดง ยกออกมาได้เลยไหมคะ
ยกได้
อันนี้ อันนี้มีกล่องเล็กๆอยู่ข้างนอกไม่รู้กล่องอะไร
ได้ไหม
โอ้
น้ำหนักเบา ยกได้
<laughs> ประมาณยี่สิบ ยี่สิบกิโลถึงไหม
น่าจะเกินเกิน
แล้วก็อันนี้กล่องเล็กเป็นกล่องอะไรอะ แทนแดน อะไรอะ โอ้ขาปั่น
เออ
มา
อันนี้ จะมีขาปั่น แล้วก็ประแจ แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นพวกไขควง
ว้าว มาเป็นชุดอย่างนี้เลยเหรอ อุ้ยดีจัง หกเหลี่ยม มีทุกเหลี่ยมเลยเนี่ย
แล้วก็มีสายชาร์จ หมดแล้ว
ใส่ชาร์จแบต ตัวนี้เป็นรุ่นพับได้ ใช้แบตลิเธียมอย่างดี ห่ออย่างดี
ห่อดีมาก
เห็นว่ามันคันเท่านี้แต่จริงๆคือพอประกอบแล้วคันมันจะใหญ่มาก
อันนี้คือยังไม่ประกอบนะ ก็คือ
ใช่
มันเป็นรูปพับได้ก็คือจะมีล็อกแบบนี้ขึ้นมา
มาช่วย อุ๊ย อันนี้เบาะ เบาะแบบแยกส่วน <laughs> ไม่กล้า เดี๋ยวมีโดน นี่ สีแดงสวยอะ
ถอดแน่นอน
ถอด ถอด อ่ะ เดี๋ยวจับ อันนี้เป็นตัวล็อกคอ ยึดคอล็อกขา ยางเป็นยางอย่างนี้ ยางก็เท่นะ สวยดี ว้าว นี่เป็นโซ่ สีแดงเป็นแดงอย่างนี้ เขาเรียกแดงอะไรอ่ะ
เดี๋ยว
แดงเลือดนกเหรอ
ใช่ หรือเป็นแดงเลือดคน
ว้าย
มีขาตั้งข้าง
ไหน
มีขาตั้งข้าง
อุ๊ยอันนี้ดีมีขาตั้งด้านข้าง ให้ด้วย อันนี้อะไร
ออกมาดีมาก
อันนี้แบตที่บอกว่าถอดออกไปชาร์จได้ พับได้
ขอว่าแบตถอดได้ เดี๋ยว กุญแจ กุญแจ กุญแจอยู่ไหน
กุญแจอยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่า
กุญแจ
ไม่มี แจอยู่ในกระเป๋า หรือเปล่า
กุญแจอยู่ไหน อ้าว
ตกอยู่ในรถหรือเปล่าคะ
กุญแจ อันนี้ อันนี้คือน่าเก็บตรงนี้ เดี๋ยวหากุญแจก่อน อ๋อ กุญแจอยู่นี่
โอ้ย นี่เป็นกุญแจ เผื่อใครหากุญแจไม่เจอแบบพวกเรา <laughs>
ตัวนี้
เก้าพันเก้าเก้าสิบมีสีแดง
ลอง
สีดำสีขาว
เขาว่า ถอดแบตเอาได้
ไหนถอดถอดให้ดูหน่อย
แบต นี่ มันมีปุ่มล็อกตรงนี้ ปุ่มล็อก ล็อกแบต ก็ยกออกไปชาร์จข้างนอกได้
แบตหนักไหมคะ
ไม่ประมาณไม่ถึงสิบโล
อันนี้ อันนี้ที่ชาร์จแบต
ใช่
ลองเอามาเสียบด้วยกันหน่อย
น่าจะเสียบตรงนี้ แล้วก็เสียบไฟบ้านเลย ถือขึ้นไปชาร์จบนห้องบนอะไรก็ได้
บนห้องบนอะไรคะ
บนคอนโด
<laughs> บนห้องบนอะไรก็ได้
แล้วก็ใส่แล้วก็ล็อกเหมือนเดิม
โอเค ประกอบหน่อยค่ะ อยากเห็นแบบสูงๆอ่ะ
อันนี้เสียบแบตตรงนี้ มันจะมีเสียงไฟ spark นิดนึง เพราะว่าพับครึ่งได้ด้วย ผมจะลองพับครึ่งก่อน
โอเค พับเวลาที่เราเอาใส่รถเก๋งใช่ไหมคะ
ใช่ พับครึ่ง พับครึ่ง แบบนี้
โอเค ดีอยู่นะ
พับ
พับ
พับขึ้นมา
เรายกได้ไหมอ่ะ หนักไหมคะ
ไม่หนัก พับได้
<laughs> ไม่หนัก
ทำล้อตรงๆ
ยกหนึ่ง สอง สาม
น่าจะเป็นแบบนี้เลย
เอ อ เออ โอเคนะเมื่อวัน
แล้วก็ประกอบคืน
แต่ประกอบคืนง่ายๆเองนะ ไม่กี่นาทีก็เสร็จแล้ว อันนี้คันแรกนะคะ สีแดง อีกสองคันนั้นเป็นขาวกับดำแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ด้านหลังก็มีรุ่นอื่นอะ รุ่นที่เราสั่งสั่งมารอบก่อน ได้ไหม
เดี๋ยวยังไม่ตรงล็อก
ได้ไหม
ได้แล้ว แล้วก็ล็อกตัวนี้
โอเค
อืม
แล้วก็ยกขึ้น อันนี้ต้องทำคอให้มันตรงกับล้อด้วยใช่ไหม
ขอ
หมุนหมุนหมุนผิดด้านอ่ะ
ได้
อันนี้มันต้องอยู่ข้างใน โอเค
ก็ปรับมันตรง มันน่าตรงอยู่แล้วแหละ ตรงอยู่แล้ว
โอเค
แล้วก็ล็อกคอ ล็อกคอ ล็อกตรงนี้
อันนี้ปรับระดับคอได้ ปรับขึ้นปรับลงได้นะคะ
ใช่ ปรับตรงนี้ ปรับขึ้นได้ปรับลงได้นี่เราปรับขึ้น
อันนี้ปรับให้มันถนัดมือได้ไหม อันนี้เอาขึ้นมาได้ โอ้ยได้อยู่
ได้ต้องหมุนตัวนี้อีกทีนึง เพราะว่าตัวนี้ยังไม่แน่นหมุนได้หมุนได้
โอเค หน้าจอเป็นไง
เดี๋ยว
อันนี้มีแบต
ต้อง
อันนี้แปลว่าแบตเต็มนะคะ เดี๋ยวแบตก็จะลดตามขีดไอเนี้ย ก็จะลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ไม่ต้องงง อุ๊ย อะไรดีด ไม่ต้องงงว่ามันทำไมมีขีดเดียว
ได้
เปิดเครื่องยังคะ
ใส่ขึ้นแล้ว
ไฟขึ้นแล้ว
แต่ยังบีบไปไหนเดี๋ยวใส่บอกก่อน
นี่นี่ มันต้องเปิดตรงนี้
อ๋อ
ปุ่มนี้ เอาไปด้านขวาหรือด้านซ้ายก็ได้ รถมันจะบิดบิดได้
เดี๋ยวด้านพอก่อน
บิดได้ไหม โอ้ย
ได้
โว้ย แรงเด้อ
ใส่บอกก่อน
แรงเด้อเอ้ย ยังไม่ใส่เบาะ <laughs> แล้วก็ตรงนี้ ตรงสีแดงแดงตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ไฟหน้ารถ เป็นคันเร่ง กดแล้วมันจะทำให้รถวิ่งเร็วขึ้น อันนี้เป็นแตรค่ะ นี่เป็นไฟ <laughs> อันนี้เป็นไฟค่ะ
อันนี้บอก
อ๋อ ปุ่มมันค้าง มันก็เลยร้องแรง
บอกเราก็เสียบ บอกยาวมาก
ได้ไหม เอาเบาะเข้าไปแล้วก็ล็อกได้เลย นี่ขี่เป็นเสือหมอบได้เลยนะเนี่ย
ได้ ลองก่อนว่าเท่าไหร่
ล็อกยัง <laughs> ล็อกก่อน
ไม่เอาประมาณนี้เช็คก่อน
โอเค
ประมาณนี้ ประมาณนี้เราก็กดล็อก ล็อกอย่างนี้ หมุนหมุนให้มันแน่นก่อน หมุนตัวนี้อ๋ออุปกรณ์เรา นี่
อันนี้ที่เขาให้มาใช่ไหม
ใช่ ก่อน
เยอะแท้
มีข้างในด้วยนะ
ใช้อันไหนเนี่ย
มีข้างในด้วย
ปาด วิอันนี้อะไร อัน อันกลมๆลูกกระสุนเหรอ
หัวน็อต หัวน็อตพวกน่าจะเป็นแปดกับสิบกับสิบสอง
อ๋อ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ มีสีแดง
หมุนให้มัน
สีดำ สีขาว
หมุนให้มันแน่นเลย
อันนี้สีแดง ได้ไหม
นั่น
โอเค ไหนลองขึ้นขับให้ดูหน่อย
อันนี้ยังไม่ใส่ครับติดนะ
ปั่นด้วย
เปิด
เอ้ย ยังไม่ปั่นก็ได้ เปิดปุ๊บ
แล้วก็ครับ ยังไม่ไป กดตัวไหน
หน้าจอขึ้นยัง
ขึ้นแล้ว
กดสีส้ม
กดมาแล้ว
กดซ้ายขวาก็ได้ แล้วรถจะไป ยังไม่ได้เสียบแบตด้านล่าง
เสียบแล้ว
ตรงนี้ เอาเหรอ เสียบแล้วเหรอ
รถไม่เสียบแล้วไฟขึ้นได้ไง
เอาไหม อืมได้แล้ว
ไปแล้ว
เอาไปด้านไหน ด้านซ้าย ด้านขวา โอ้โอ้ ระวังลื่นนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ขาปั่น ปั่นไม่ได้นะเนี่ย โอ
แรงแรง้แรง
แรงแรงแรง ตัวนี้ขึ้นความชันได้ สามสิบ องศานะคะ ความเร็วอยู่ที่
อันนี้สีแดง
สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เหลือสองลัง
สองรางนี้จะเป็นสีขาวแล้วก็สีดำ เดี๋ยวเรามาประกอบกันดีกว่า จะต้องดูวิธีการประกอบสีอื่นไหมอ่ะ หรือว่าเราจะพอแค่นี้
พอแค่นี้ก็ได้
สิบนาที
เปิด
เดี๋ยวเปิดให้ดูสีอื่น เปิดให้ดูแบบเป็น เป็นเทสสีว่าแบบสีมันจะประมาณไหน อันนี้สีขาว ใช่ไหม ไม่ใช่อ่ะ สีดำ เอาหนึ่งสองสาม <laughs> สีดำดำหรือเปล่า
สีดำ
อันนี้สีแดงนะคะ สีแดง โอ้ สีแดงเป็นนี้ ดี เค สิบ อันนี้น่าจะเป็นสีดำ สีดำเป็นสีด้วย สีดำเป็นนี้ โอ้ โอเค สีดำ สีขาว โอเค
ไปเอาบทก่อน
เอาหมดเลยเหรอ อันนี้สีดำ
สีดำ
แดงแล้วก็ดำ อันนี้น่าจะสีขาวแล้วแหละเหลือกล่องเดียวเนี่ย กล่องก็ไม่ใหญ่นะคะ ยกง่าย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ มีแดงดำแล้วก็ขาว ตัวนี้ที่กำลังจะแกะนี่เป็นสีขาว
เอาผิดด้าน
<laughs> ยกยังไงอ่ะ เปิดมาก็เจอล้อไง ไงแม่งเก้ง
ด้าน ขอคืน
อ๋อ นี่ มันจะล้มนะ
เดี๋ยวไว้ จับ
โอเค สีขาว อยากเห็นสีมันนี่นะคะ นี่เปิดสีให้ดู อันนี้สีแดงนะคะ อันนี้สีดำ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พับได้นะคะ เป็นแบตอย่างดี เป็นแบตลิเธียม ถอดแบตชาร์จด้านนอกได้ อันนี้เป็นสีขาว สีขาวก็สวยไปอีกแบบ สวยหรู ดูแพงอ่ะ สีขาว อืม อันนี้เป็นสีขาว สีขาวค่ะ
สีขาวประกอบได้ไหมหรือพอแค่นี้
ประกอบ
ประกอบจะล้ม
พอแค่นี้เดี๋ยวหนูไปประกอบช่วย
ประกอบแป๊บเดียว
ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครั้งหน้า อันนี้เป็น DK-10 นะคะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จะส่งฟรีทั่วประเทศมีเก็บเงินปลายทางด้วย บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อย <laughs>